จริงๆพอนี้พอปิดโลมันก็เป็นการรวมพลของนักรบนิรนามในวันที่สี่มีนาใน
ถ
ในเหูตุการณ์วันนั้นพี่อ้วนเห็นเรื่องราวแล้วพี่อ้วนคิดว่าเรื่องมุมมองจากเรื่องนี้ได้อะไรจากจากการอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก มุมมองวันนั้นใช่ไหมวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมมันก็เป็นมุมมองที่ทุกคนก็จะรู้กันเลยนะว่ากระเทยเนี่ยนะคะกระเทยไทยใครแตะต้องเขาจะรักกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วกระเทยวันนั้นนะมีหลายกลุ่มนะมีกลุ่มอ่า Miss Universe Thailand มีกลุ่ม Miss Grand นะคะที่เขาเขาไขว้ๆกันอยู่แต่ว่าวันนั้นวันที่วันซอยสิบเอ็ดวันนั้นน่ะกระเทยทั้งสองกลุ่มมาจับมือร่วมมือร่วมใจกันฟัน ไป เป็นร่วมหนึ่งเนื้อใจกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากระเทยเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะกันจริงหรอกเขาจะแข่งนู่นแข่งนี่กันทุกอย่างอะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วใครมาทำอะไรกระเทยด้วยกันไม่ได้นะคะเขาจะลุกฮือกันขึ้นมาสู้แบบนี้แหละ
จริงๆส่วนตัววันนั้นถ้ามีโอกาสได้ไปอยากเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
วันนั้นถ้าไปถ้าเกิดสมมุติวันนั้นรู้เรื่องไม่นอนหลับก่อนฉันก็จะต้องไปดูสิเพราะว่าเราก็เป็นกระเทยแบบอายุอาวุโสในวงการแล้วใช่ไหมใครมาทำอะไรกระเทยรุ่นลูกเราก็ต้องไปนำทัพอยู่แล้ววันนั้นแต่ว่าบังเอิญนอนหลับพอตื่นมาเสร็จผมก็ตกใจว่าโอ้โหตายแล้วไปทันไม่ดีอย่างเงี้ยอยากไปช่วยลูกสาว
ค่ะ
<laughs>
แต่จริงๆมันมันก็มันในเรื่องของการใช้ความรุนแรงจริงๆเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้ถูกไหมคะ
จริงๆการใช้ความรุนแรงมันก็ไม่ดีหรอกนะคะแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้เพราะว่ามันมีการดูหมิ่นหยามหมิ่นเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีแล้วก็ความเป็นเจ้าถิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกระเทยก็จะแบบกระเทยทางฝั่งนู้นก็จะแบบว่าฉันมีตรงนี้แล้วเธอไม่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เหมือนหยามเขาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงๆแล้วเนี่ย คนฟิลิปปินส์กับคนไทยเนี่ยนะคะคือแม่อ้วนเคยไปอยู่เมืองนอกมาเขาก็จะไขว้ๆกันอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะคือเขาจะเขาจะชิงกันมาตลอดชิงตลาดแบบนี้กันมาตลอดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนกระทั่งวันนั้นมันจริงๆแล้วมันก็มีตีกันแบบ อ่าตีกันอย่างเงี้ยเป็นประจำแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้ว พี่อ้วนก็มีเพื่อนที่เป็นกระเทยฟิลิปปินส์นะเขาก็โทรเข้ามาบอกว่าอ่า อ่าอ้วน you กับ I ยังถูกกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกถูกกันอันนั้นมันเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆนะคะแล้วก็ อ่าเขาก็ตีกันด้วยความรุนแรงเราไม่รุนแรงเนาะเราแก่แล้วเรารักกันนะฟิลิปปินส์หรือคนไทยก็รักกันอย่างเงี้ย